วันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอปโกงเกมนะ อันดับแรกให้คุณเข้าที่ Google หรือ Play Store ก็ได้แล้วแต่คุณ แล้วแต่สะดวก อ่ะ แล้วก็คุณเขียนแอปนี้จะโกงเกมได้ก็เกมที่ไม่ใช่เน็ต เกมใช้เน็ตก็ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนะ มีโอกาสโกงได้ก็น้อยมาก เกมที่ใช้เน็ต เกมไม่ที่ไม่ใช้เน็ตก็มีโอกาสโกงได้สูงนะ ให้คุณเขียนคำว่า L U C K Y อะไรเนี่ย อันเนี้ยนะ เนี่ยผมกดให้ดูอยู่เนี่ย เนี่ยนะ โอ้ย กดกดเข้าไป อ่า คุณก็เขียนอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็กดลิงก์อันแรกเลย ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น
อุ๊ยไข่แตกแล้วดู อุ๊ย
รอสักครู่ รอสักครู่สักครู่
เมื่อกี้เขาไข่แตก
นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ นี่มันจะเป็น
ดาวน์โหลด
อ่ะ ถ้าคุณกดคำว่าดาวน์โหลดฟรี ขนาดพื้นที่ก็แค่ หกจุดยี่สิบสอง เอ็ม บี นะ ถ้า อ่ะ คุณก็กดโหลดไปเถอะ ไม่มีอะไรละ กดโหลดไป มาไว ไปไว รอสักครู่ครับ เดี๋ยวมันก็จะโหลดให้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือเกมที่โกงได้นะ อ้าว อะไรวะ What the fuck อันนี้คือเกมที่โกงได้ แต่มันไม่บอก อันนี้ก็แอปโกงเกมเหมือนกันนะเนี่ย ซอฟต์แวร์ก็โกงได้ White Shadow ก็ไม่เคยลองแต่เหมือนว่า
ว่าชาโดโกงไม่ได้ เขาเคยโกงละ
ก็ไม่รู้นะ มันโกงได้ไม่ได้ ไม่รู้ก็ต้องไปลองเองแล้วกัน อันนี้คือแอป เนี่ย คล้ายๆ YouTube เนี่ย มันคือแอปโหลดหนังอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ตอมถ้าเกิด
นะครับ
ถ้าเกิดโกง
แค่นี้นะ
ลงสโตร์แล้วดาวน์โหลดเกมเสียตังค์เลย
ติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์ให้ด้วย กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับ